รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูความสามารถเฉพาะตัวของชายท่านหนึ่ง ที่มีใจรักในงานศิลปะ จนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการต่อยอดอาชีพให้กับตนเอง ด้วยการนำเสื้อผ้ามือสองราคาถูก มารังสรรค์ลวดลาย สีสัน และจินตนาการ ลงบนเสื้อได้อย่างลงตัวและสวยงาม สามารถเพิ่มมูลค่าให้เสื้อหลักสิบไปสู่หลักร้อย หลักพัน โดยศาสตร์และศิลป์ที่สร้างขึ้นด้วยมือ หาดบ้านทอนมีชายหาดทอดยาว ทรายขาวสะอาด สวยสะดุดตา บรรยากาศเงียบสงบ น้ำทะเลสีฟ้า มีความใสในระดับหนึ่งครับ มีความร่มรื่นของต้นมะพร้าวสูง ขนาดใหญ่ ปลูกเรียงรายกลายเป็นร่มเงา ที่สร้างความสวยงามให้แก่ชายหาด ความโดดเด่นของชายหาดคือ เรือกอและที่จอดเรียงรายริมหาดหลายลำ มีลวดลายสวยงามสะดุดตา นอกจากนี้จะได้สัมผัสกับวิถีประมงที่เรียบง่าย เห็นชาวบ้านนั่งซ่อมเรือ เก็บแห และอุปกรณ์ทำประมงต่างๆ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของชายหาดแห่งนี้ ที่ยังมีวิถีชาวเลแบบดั้งเดิมให้ได้เห็น ณ บ้านหลังน้อยบนพื้นทราย ห้อมล้อมด้วยไม้เก่าสลับกับต้นกระบองเพชร เห็นเด่นเป็นเอกลักษณ์ท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งห่างจากชายหาดประมาณ 200 เมตร นี่คือบ้านของศิลปินพื้นบ้าน ผู้อยู่เบื้องหลังเสื้อเพ้นท์ลายวิวธรรมชาติสวยๆ เขาผู้นี้มีชื่อว่า แบพี หรือนายสุกรีแวอารง แบบพีประกอบอาชีพขายเสื้อผ้ามือสองมานานกว่า 10 ปี ด้วยความหลงไหลในงานศิลปะจึงเกิดไอเดียในการนำเอาความสามารถที่ตนเองมีถ่ายทอดลงบนเสื้อเพื่อหวังว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับตนเองได้มากขึ้นกว่าเดิมและสุดท้ายเขาก็ทำมันสำเร็จ เอาละครับช่วงนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูศิลปินนะครับซึ่งมีชื่อว่า แบบพีนะครับซึ่งก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่หาดบ้านทอนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับเขากำลังที่จะสื่อสารความเป็นวิถีชุมชนของเขานะครับลงบน
ครับ อืม
ผืนเสื้อ นะครับผืนผ้า แล้วก็สิ่งที่ออกมา ก็จะสะท้อนถึงวิถีชีวิต ในชุมชนบ้านเขา ก็คือตื่นมาตอนเช้าสิ่งที่เห็นหน้าบ้าน บวกกับจินตนาการ ก็จะเป็นภาพที่ออกมาบนเสื้อ
อืม
เป็นชิ้นงานที่มีคุณค่าจากเสื้อผ้ามือสอง
อืม
ที่ มีราคาค่อนข้างต่ำ
อืมอืมอืม
นะครับ หรือแทบจะไม่มีราคาเลยก็ว่าได้เขาสามารถที่จะรังสรรค์นะครับด้วยศักยภาพด้วยฝีมือศิลปะ
จะไม่มีราคาเลย
งานหัตถกรรมนะครับเป็นงานทำมือทำให้สามารถที่จะสร้างมูลค่าเสื้อเนี่ย
อืม
จาก หลักสิบเนี่ยไปเป็นหลักร้อยหลักพันได้อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่ หาดบ้านทอนครับวันนี้เราจะมารู้จักกับ วิถีชีวิตของเขาครับ สวัสดีครับเบพีครับ
วะอะลัยกุมสลาม
เอาละครับเบพี
<laughs>
เริ่มสนใจศิลปะนี่มาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับเบพี
โอ้แล้วตามหมดดอนานแล้ว
ทำไมเราถึงชอบศิลปะเบพี
ชอบก็คือว่าเนี่ยฉาก ทุกฉากทุกมุมนี้สวย
อืม อืม
ก็ รู้สึกว่าอยากถ่ายทอดแบบว่าเนี่ยอยากให้เรื่องราว
ในชุมชนของเรา
ในชนของเรา
ได้
มุมไหนเราได้ก็สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็ใส่ในผ้านี่แหละ
เพราะว่าเดิมทีบ้านเรานี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ่าได้ท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เราก็อยากจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวหน้าบ้านเรา
เออเออใช่
ให้คนต่างถิ่นเขาได้เห็นได้สัมผัส
ได้เห็น
นะครับและภาพที่วาดส่วนมากก็จะเป็นภาพแนวไหนไปพี่
ใช่ แนวเนี่ยบรรยากาศ
วิวทิวทัศน์
ทิวทัศน์ แล้วก็ฉาบบ้านทอน
ฉาดบ้านทอนนะครับ แล้วสีที่ใช้นี่เป็นสีอะไรเบพี
นี่เป็นสีผ้าเลยอ่ะ
อ๋อสีสำหรับเพ้นผ้านะพี่นะ
มาเป็นผ้าเลย
เรื่องราวของชุมชนบ้านทอนเนี่ย วิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยนอกเหนือจากการทำประมงแล้วเนี่ยชาวบ้านเขายังทำอะไรอีกไปพีพอจะทราบไหม
ทำส่วนมากจะทำกับงาน handmade แหละ
มีอะไรบ้างไปพี
งานขจุนี่แหละ
มีกระจูดนะ
ทำกระเป๋า
ทำกระเป๋าเอ่ย
แล้วก็ จริงๆก็ส่วนมากก็จะทำเรือแรกๆก็ต่อเรือเรือเล็กเรือใหญ่
ต่อเรือด้วย ครับ
อยู่ที่นี่หมดเลย
อยู่ที่บ้านทอนนี่หมดเลย
เออใช่
แล้วก็รวมไปถึงแบบพีด้วยก็เป็นศิลปินที่
เออ <laughs>
รังสรรค์ผลงานนะบนเสื้อนะ
เออครับ อ่า
ก็สร้างมูลค่าได้ดีทีเดียวครับ
ครับ ครับครับ
มีออเดอร์สั่งมาบ้างไหมครับเบพี
ก็มาเรื่อยๆครับ
ส่วนมากแล้วเป็นออเดอร์จากสั่งจากที่ไหนในประเทศหรือว่าต่างประเทศเบพี
เขาซื้อแล้วก็เขาส่งไป
อ๋อก็แสดงว่าเสื้อแต่ละตัวที่เบปีได้ใส่จินตนาการลงไปเนี่ย มันก็จะไม่มีการซ้ำเลยใช่ไหมเบปี
ไม่มีซ้ำก็มีแค่ตัวเดียวนั่นแหละ
ถ้า100ตัวก็คือ100แบบเลยเพราะว่าแต่ละตัวคือทำกับมือทำผ่านมือเบพีทุกตัว
100 บาท อ่าฮะ ใช่
แล้วก็ภาพก็ไม่มีการร่างแบบนะ
อ่า
ไปตามจินตนาการสิ่งที่เบพีเห็น
<laughs> ใช
รอบๆบ้าน่เนี่ยนะ
เรารอบบ้านนะไม่ต้องเห็นที่ไหน
ผมเห็นนะบางทีก็มีเป็นวิวแบบต้นมะพร้าวมีวิวแบบเรือมีทะเล
อ่าอ่าอ่า
มีหาดทรายมีตะวันตกดินนะครับแล้วก็รวมไป่ถึงมีพวกนกแก้วอะไรประมาณนี้นะครับผู้ชม
ใช อ่าอ่าอ่า
นี่ก็เป็นลวดลายที่ตลาดต้องการนะครับเป็นลายวิวทิวทัศน์นะครับ
ครับ
ต่างชาติก็ชอบนะครับลายแบบนี้
อ่าอ่าส่วนมากเขาชอบ
แล้วในเสื้อหนึ่งตัวนี่เบพีใช้เวลาเพ้นลายประมาณกี่นาทีเบพี
ก็มันอยู่ที่ร้ายแหละ บางทีแค่ครึ่งชั่วโมงแต่บางทีก็เป็นวันก็มี ตัวหนึ่งเป็นวัน
ครับ ลายที่ยากที่สุดที่เบปีเคยวาดนี่เป็นลายอะไรเบปี
ก็พวกเรือกอเละนี่แหละ
เรือกอและนี่นะโอ้เรือกอและนี่มันยากนะ
ยากเหมือนกันแหละดูมันดูง่ายแต่ว่ามันยากจริงๆ
<laughs>
ว่าจะเสร็จว่าทำเด็กนี่ก็ยาก
วันนี้เราก็มีเสื้อเพ้นลายนับร้อยตัวที่เบปี
เออเออเออ
ได้ทำเอาไว้นะ
ครับครับครับ
ก็คือว่าในแต่ละวันนะวันว่างของเบพีเนี่ย
เออ
เขาก็จะใช้ ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาตินี่คือห้องทำงานของเบพีที่ผมนั่งอยู่นะครับในแต่ละวันที่กลับว่างจากงานประจำนะแกก็จะมาจับภูกันนะครับผสมสี
อ่าอ่าอ่า เนี่ยเนี่ย อ่าฮะ ครับ
แล้วก็นั่งระบาย ภาพวาดตามจินตนาการนะครับลงบนผืนเสื้อนะครับ เนี่ยทุกวันวันละตัว2 ตัว3 ตัวตามอารมณ์นะครับนี่คือฟีลลิ่งของศิลปินนะครับเป็นอาชีพที่สร้างรายได้แถมได้ความสุขด้วยคุณผู้ชม
เออใช่ เออใช
แล้วก็ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับสังคมอะไรเลย
่ อืม
ทำตามความสุขของเราก็ถือว่าเป็นอาชีพที่หลายๆคนอาจจะอิจฉานะครับ
อืม
<laughs> ที่สำคัญมันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยคุณผู้ชม
อืม
นี่ไม่น้อยนะครับคุณผู้ชมครับในแต่ละครั้งที่เบพีวาดเนี่ยตัวหนึ่งก็ผมไม่อยากจะบอกราคานะก็หลายตังค์อยู่นะ
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะวาด ลวดลาย ผมเห็นเป็นแนวแบบ ท้องทะเลตอนช่วงเย็นแล้วนะ
อ่า ครับครับ
ผมเห็นแล้วงั้นเริ่มสีเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมจินตนาการผมก็มีเหมือนกันนะเนี่ย
เออนั่นน่ะ
<laughs> พอจะเดาออกแล้วครับ
เออ
ตัวนี้จะมีต้นมะพร้าวไหมพี่
ก็มีนะ
มีนะ
มันต้องมี
เดี๋ยวตามกันดูนะครับว่าเสื้อตัวนี้จากเสื้อสีเขียวนะครับที่มีการทาน้ำยาเป็น
<chuckles> อ่าฮะ อ่า
กัดสีนะให้เป็นกรอบนะครับสีขาว
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็บริเวณสีขาวนี่ก็จะเป็นบริเวณที่เบพีจะใส่ลวดลายลงไปนะครับแบบสดๆนะครับไม่มีการร่างแบบนะครับทุกอย่างไปตามจินตนาการไปตามประสบการณ์และไปตามความรักความชอบของงานศิลปะโดยเฉพาะในเรื่องของการ
อืมฮึ อืม ชอบ
เพ้นลายครับคุณผู้ชมครับ ตามกันดูครับว่าเสื้อตัวนี้ จะออกมาสวยงามงดงามขนาดไหนคุณผู้ชม เสื้อแต่ละตัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามจินตนาการของผู้วาดไม่ว่าจะเป็นวิวชายหาดวิวทิวทัศน์เรือกอและนกแก้ว นกเงือกและอื่นๆในทุกๆวันนะครับหลังจากกลับจากขายเสื้อที่หาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาสณบริเวณจุดเทียบเรือแบบพีจะใช้เวลาในการนั่งวาดภาพลงเสื้อหลากหลายสีใต้ต้นชมพู่ยักษ์บริเวณหน้าบ้านอากาศร่มรื่นลมพัดเย็นสบายพร้อมกับเสียงนกตามธรรมชาติที่ต่างร้องสร้างบรรยากาศที่เพลิดเพลินในการสร้างสรรค์ชิ้นงานศิลปะซึ่งบอกได้เลยครับว่าใครมาสัมผัสแล้วคุณจะต้องหลงไหลในเสื้อเพ้นลายและบรรยากาศที่นี่แบบไม่รู้ตัวแน่นอนครับ เอาละครับทุกท่านครับผ่านไป 15 นาทีเพียงเท่านั้นนะครับแบบพีของเราก็ได้ รังสรรค์ผลงานศิลปะนะครับลงบน เสื้อผ้ามือสองนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ 99.99% แล้วครับ
อืม
สุดท้ายนะครับ ทุกชิ้นงานนะครับนี่จะต้องมีการ ลงลายเซ็นของศิลปินนะครับตอนนี้แบบพีกำลังจะลงลายเซ็นนะครับก็จะเป็นชื่อของแบบพีนะครับเป็นการ การันตีผลงานนะครับนี่ แฟนพันธุ์แท้แบบพีเขาก็ เห็นชื่อนี้ปุ๊บเขาก็จะรู้ได้ว่าเป็นผลงานของแบบพีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ 100% เต็มนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อตัวนี้
เรียบร้อย
ออกจาก แบบนะครับโชว์ให้ผู้ชมได้ดูนะครับอ่ะไม่ต้องเอาออกแล้วครับโชว์อย่างนี้เลยครับเบปีนั่งก่อนเบปีเอาละครับเดี๋ยวให้เบปีก็อธิบาย
อืม
ผลงานชิ้นนี้กันหน่อยนะครับทุกท่านครับนี่ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ สีออกเป็นเขียวๆนะครับแล้วก็มีการ ตีกรอบนะครับเป็นสีขาวข้างในแล้วก็วาดภาพลงไปนะครับภาพที่วาดนี้เป็นภาพอะไรครับเบปี
นี่ก็วิวบ้านทอนนั่นแหละ หน้าบ้าน
วิวหน้าบ้านเบพีนะครับ
หน้าบ้านไม่พี
ในนี้มีอะไรบ้างเบพี
นี่ก็มีเรือแล้วก็มี เนี่ย
พวกนี้เป็นต้นไม้ที่มันยืนต้นตายนะที่จะเห็นอยู่ตามหาดบ้านทอน
ต้นไม้ อ่า ใช
แล้วก็มะพร้าวท
่ มะพร้าว
ี่มีการคดเคี้ยวรูปทรงนะเพราะว่ามะพร้าวแถวนี้แต่ละต้นมันก็จะแบบเบี้ยวๆตามภาพนี้เลย
อ๋อฮะ อ่าใช่ใช่ อ่า
แล้วก็จะมีเป็นวิว ภูเขานะครับแล้วก็แสงของพระอาทิตย์ช่วงที่จะ
ภูเขา อืม
ตกดินนะครับนี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงกลางนี่ครับผู้ชมครับนี่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ
อืม
นี่คือชาวประมงนะครับ เรือหางยาว
อืม
นี่เป็นไงครับผู้ชมสวยไหมครับ นี่หลังจากเราวาดนี่เสร็จปุ๊บนี่เราจะต้องทิ้งไว้ให้สีแห้งประมาณนานไหมพี่
ประมาณ5 นาทีอ่ะ
5 นาทีก็แห้งแล้ว
ก็ต้องลงแดด
โดนแดดโดนลมนะเราก็จะไปผึ่งไว้ตามต้นไม้นี่ใช่ไหมพี่
อ่า อ่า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 
แล้วก็พอมันแห้งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถนำไปซักได้
อ่าไปซักได้เลย
สีจะหายไหมพี่เวลาเราไปซักนี่
ไม่หายยิ่งนานยิ่งสวย
ยิ่งนานยิ่งสวยนะอ๋อนี่ก็เอาไปใส่โกโก้ใส่เที่ยวได้เลยนะครับผู้ชมยิ่งโดยเฉพาะใส่ไปเที่ยวทะเลนะผมว่าเหมาะมากนะผู้ชมนี่
อ่า อืม อืม
เนี่ยครับนี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านทอนครับคุณผู้ชมครับที่ถ่ายทอดลงบนเสื้อตัวนี้ครับผมแล้วก็สร้างมูลค่าให้เสื้อเนี่ยมีมูลค่ามากเป็น10 เท่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสร้างรายได้ให้กับเบพีด้วยครับคุณผู้ชมครับเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นครับ1ตัวนะครับเห็นไหม
อืม
เดี๋ยววันนี้ก็จะมีผลงานเสื้อนะครับหลากหลายลายมากที่เบพีได้วาดเอาไว้นะครับ
อืม
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีเสื้อ แบบไหนบ้างสีอะไรบ้างลวดลายแบบไหนบ้างนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะชอบแบบผมนะครับเพราะผมเองก็เป็นคนที่ชอบเสื้อแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสรู้จักเบพีมาน่าจะ3 ปีแล้ว
อืม
ตอนนี้ เสื้อที่เป็นผลงานของเบพีเนี่ยอยู่ที่บ้านผม5 ตัวแล้วครับคุณผู้ชมครับทุกวันนี้ผมยังใส่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเสื้อที่ ใส่แล้วไม่ซ้ำใครครับเป็นเสื้อ handmade หนึ่งเดียวในโลก
อืม หนึ่งเดียวครับ
<laughs> โอเคตอนนี้เรียบร้อยเบพีนะ
โอเคครับ
สวยไหมครับคุณผู้ชมเป็นไงล่ะครับนี่ เอาละครับทุกท่านครับ วันนี้นะ แบบปีเขาก็ พาผมมาที่บริเวณหาดบ้านทอนนะครับ เพื่อให้ผมได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์และก็วิถีชุมชนของชาวบ้านที่นี่นะครับ ที่เขามีความผูกพันกับท้องทะเลกับชายหาดนะครับ แล้วก็ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เบปีก็จะใช้เวลาว่างนะครับ ในแต่ละวันในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานลวดลาย วิวทิวทัศน์หาดบ้านทอนนะครับ ลงบนเสื้อนะครับ ก็บรรยากาศก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ ร้อนมากนะครับ แต่ว่าเบพีบอกว่าที่กระท่อมแห่งนี้แหละ มีทำให้เบพีนี่มีสมาธินะครับ มีลมพัดโชยตลอดทั้งวัน แล้วก็มีเสียง คลื่นซัดหาดทรายนะครับ แล้วก็แบบเป็นธรรมชาติมากคุณผู้ชมครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น เหมือนกับท่าเทียบเรือของชาวบ้านนะครับ เป็นประมงชายฝั่งนะครับ ซึ่งก็สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างที่เบพีบอกนะครับว่า เช้ามาตื่นมาปุ๊บเนี่ยหน้าบ้านก็จะเห็นเป็นทะเล เห็นเป็นต้นไม้ เห็นเป็นต้นมะพร้าว เห็นเป็นเรือ เห็นเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ทุกอย่างที่เบพีเห็นมาซึมซับมาตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้เกิดผลงานศิลปะ ตัวนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็ทำมาก็หลายสิบปีแล้ว
<laughs>
เป็นอาชีพหลักในการที่จะจุนเจือครอบครัวด้วยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมเบบี
ตัวนี้แหละ
อ่ะวันนี้ก็เตรียมเสื้อมาอีกตัวนะครับนี่คุณผู้ชม
ครับ
นี่ครับ ดูนะครับจากเสื้อที่มัน ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่ามีการกัดสีแล้ว
อ่า
กัดสีด้วยอะไรเบบี
กัดสีด้วยไฮเตอร์
ใช้ไฮเตอร์กัดสีก่อนนะครับ
อ่า
เป็นกรอบที่เราจะ วาดลวดลายลงไปนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่ ในไม้กระดานไม้แบบนะครับ จากนั้นก็
อ่า
บรรจงวาด ด้วยสีนะครับอ่ะเบบีประจำที่นะครับ
นี่ครับคือ
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมครับ ริมทะเลแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆคุณผู้ชม และผมก็จะอยู่เป็นเพื่อนแบบพีนะครับ จนสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้จนเสร็จสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ ไปตามดูนะครับว่าแบบพีจะใส่อะไรลงไปในเสื้อตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วออกมาจะสวยขนาดไหนครับ ไปชมกันครับ การเพ้นมือบนเสื้อเป็นกระแสที่กำลังมาแรงในวงการแฟชั่น ช่วยให้คุณสร้างสรรค์เสื้อผ้าที่สะท้อนบุคลิกภาพของคุณได้อย่างชัดเจน ด้วยการเลือกใช้สีสันและลวดลายที่คุณชื่นชอบทำให้เสื้อผ้าของคุณไม่เพียงแค่เป็นเครื่องแต่งกาย แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่มีค่าที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคุณได้เป็นอย่างดีครับ คุณผู้ชมครับ งานประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากฝีมือแรงงานคน คุณค่าของสินค้าแฮนด์เมดนั่นก็คือ งานแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน 100% เพราะไม่ใช้เครื่องจักรที่ตั้งโปรแกรมให้ทำงานได้เหมือนกันทุกชิ้น จึงทำให้มีความเป็นธรรมชาติและอ่อนโยน งานแฮนด์เมดจึงมีราคาค่อนข้างสูง ส่วนใหญ่จะใช้กับงานศิลปะ ดังนั้นนะครับเราจะพบว่างานศิลปะ เช่นภาพวาด งานปั้น หรืองานจิตรกรรมต่างๆ จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่างานพิมพ์ หรืองานหล่อโดยเครื่องจักร เพราะความแตกต่างของรายละเอียดที่มีความประณีตมากกว่า และคุณค่าความสร้างสรรค์ในการผลิตที่แตกต่างกันนั่นเองครับ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ